เสียงดนตรีมันเข้าปะ
เดี๋ยวปิดให้
มันโดนปิดไลฟ์ปะ สวัสดีทุกคนนะครับก็เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออะไรอ๋อ สวัสดีนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับวันนี้มาแบบว่า กรณีพิเศษนะครับเนาะ ไม่ได้มาทำคลิปแบบว่าตลกหรือว่าอะไรใดๆนะครับวันนี้ ดูเวลายังไงอะว่ามันกี่นาทีแล้วอะ อ๋อโอเคดูได้ละ เดี๋ยวรอสักประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวรอครบ3 นาทีแล้วกันเนาะ นิดหนึ่ง โอเค ประมาณ3นาทีแล้วนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มเลยละกันนะครับก็ วันนี้มากรณีพิเศษนะครับก็สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบนะครับก็มากรณีพิเศษนะครับวันนี้เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจริงๆคือคิดมาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็เตรียมตัวมาค่อนข้างที่จะหลายวันแล้วในเรื่องของการหาช่องทางอะไรไว้อย่างเงี้ยนะครับก็อย่างที่ทราบข่าวกันตอนนี้นะครับก็คือ ผู้ป่วยโควิดเนี่ยก็คือเพิ่มมากขึ้นทุกวันเนาะกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ผู้เสียชีวิตนะครับก็แนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเนาะ แล้วก็ วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องวัคซีนหรือว่าเรื่องอื่นใดหรือว่าเรื่อง ปัจจัยอื่นๆนะครับเรายังไม่พูดถึงนะครับวันนี้เราจะพูดแค่เรื่องว่าพอเราเห็นแบบเรื่องไม่ว่าจะเป็นข่าวใดๆที่แบบว่ามีคนตายนะครับอยู่ข้างถนนนะครับนอนตายอยู่หน้าบ้านหรืออะไรประมาณนี้นะครับหรือว่ารอการช่วยเหลือแล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะครับเนาะคือจริงๆแล้วจะบอกว่า ทีมแพทย์บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลนะครับหมอทุกคนนะครับทำงานเต็มที่มากเขาเหนื่อยมากอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็จะไปบอกว่าเขา เอ้ยทำไม ติดต่อไม่ได้หรือว่าทำไมถึง ไม่รับสายหรืออะไรเงี้ยอันนี้ลิฟไม่อยากจะไปว่าใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า เท่าที่มีประสบการณ์ส่วนตัวกับคนรอบข้างที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เขาทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยมากแล้วเขาก็ทำเต็มที่ เต็มที่ทุกๆอย่างที่เขาทำได้อยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยลิฟก็เลยแบบมาเห็น ช่องโหว่บางอย่างนะครับก็คือเท่าที่ติดตามดูมาสักระยะหนึ่งนะครับคือตอนนี้เนี่ยทางรัฐเขาก็พยายามขยายกำลังในการรองรับผู้ป่วยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทางในโรงพยาบาลเองนะครับเขาก็พยายามขยายเตียงให้ได้มากที่สุดแล้วก็มีการ ปรับ guideline ต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้สามารถมีการ turn เตียงหรือว่าเคลียร์เตียงได้ ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับในการรับผู้ป่วยนะครับแล้วก็ตอนนี้คือก็มีเพิ่มเข้ามาเป็นระบบ Home Isolation หรือเรียกว่า HI นะครับระบบ Home Isolation ตอนนี้เนี่ยก็คือมีทั้งโรงพยาบาลรัฐนะครับแล้วก็เอกชนนะครับมาร่วมมือกันนะครับในการที่จะทำ Home Isolation ซึ่งก็เพิ่มปริมาณการรับผู้ป่วยได้ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้ capacity ก็อยู่ที่ ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มอ่ะค่อยๆเพิ่มนะครับแต่ว่า มันก็จะมี บางคนบางกลุ่มนะครับที่เขายัง อันนี้ลิไม่แน่ใจเรื่องวิธีการติดต่อหรืออะไรพวกนี้ของเขานะครับเขายังเข้าไม่ถึงเรื่องของการติดต่อเพื่อที่จะเข้าไปรับการรักษาดูแลตรงนั้นนะครับเนาะลิก็เลยมองว่าตอนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดสิ่งที่ ทำได้แล้วก็ช่วยได้ตอนนี้เนี่ยก็คือการที่นะครับคือโอเคหนึ่งตัวลิก็เป็นหมอนะครับเป็นหมอแล้วก็มีช่องทางที่คนติดตามก็ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็โอเคถึงจะไม่ใช่หมอเรื่องของโรคระบาดหรือว่าโรคติดเชื้อโดยตรงนะครับแต่ว่าลิก็รู้สึกว่าการที่ช่วยดูแล ผู้ป่วยนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยยากไร้หรือว่าผู้ป่วยที่เขารอการติดต่อกลับนะครับจากทางสปสช.หรือว่าจากทางโรงพยาบาลใดๆหรือรอหาเตียงอยู่หรือรอเข้าระบบ HI ต่างๆนะครับที่เขามีปัญหาหรือว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของการติดต่อเข้าไปในระบบนะครับลิก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยลิจะมาเปิดเป็นที่ที่ รับดูแลก่อนในช่วงนี้ นะครับก็คือทำให้ระบบมันง่ายที่สุดก็คือเพียงแค่พิมพ์แจ้งเข้ามานะครับพิมพ์แจ้งเข้ามาแล้วลิก็จะพยายาม ประสานงาน ให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ยานะครับยาแล้วรวมถึงการหาเตียงนะครับก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆก็คือ ได้วางแผนนะครับเรื่องของการจัดเตรียมยาเพราะลิก็คือ มี รุ่นพี่หรือว่ามีอาจารย์มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่อยู่ใน ทางการแพทย์เนี่ยที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือ นะครับก็ได้หาคอนแทคหาอะไรพวกนี้มาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของทีมงานการทำงานเนี่ยตอนนี้ก็คือยังมีแค่ลิศคนเดียวอยู่นะครับยังมีแค่ลิศคนเดียวแล้วก็ยังมีพนักงานที่อยู่ในคลินิกในช่วงนี้นะครับที่จะมาช่วยกันนะครับก็คืออาจจะขอความร่วมมือนะครับแล้วก็เป็นจิตอาสานะครับตามความสมัครใจ นะครับก็งานนี้ก็คือ ยังไม่มีเงินทุนนะครับไม่ได้บอกว่าเปิดรับบริจาคนะตอนนี้ลิก็จะใช้ทุนตัวเองไปก่อนนะครับใน การช่วยเหลือคนไข้ที่เขาไม่มีทุนทรัพย์นะครับเนาะก็คงใช้ทุนตัวเองไปก่อน นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะโกบิ๊กแค่ไหนหรือว่าไม่รู้ว่าแรงที่ต้องการความช่วยเหลือมันจะเยอะแค่ไหนอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่วันนี้ก็ขอแค่ว่า ก็จะช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วก็เท่าที่ช่วยไหวนะครับก็จะรวบรวมคนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดช่องทางใดๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยว ตั้งแต่ ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับก็คือเดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวจะ ทำช่องทางขึ้นมาเลยตอนนี้นะครับเนาะ เพื่อที่จะช่วยกันนะครับใครที่รู้ว่ามีคนที่แบบว่า ป่วยนะครับติดเชื้อโควิดแต่ว่ายังเข้าไม่ถึงการรักษารอการติดต่อหรือว่ารออะไรใดๆอยู่นะครับเราต้องการแบบ มีหมอดูแลอยู่มีหมอดูแลก่อนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเนาะก็เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดแบบเป็นเทคอีกทีนึงนะครับในหน้าเพจแล้วกันนะครับวันนี้ก็แค่มาแจ้งทุกคนก่อนว่าเดี๋ยวจะเริ่มเปิดช่วยเหลือ ผู้ป่วยโควิดผ่านทางเพจนี้นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ดูแล้วแบบเอ้ยอยากช่วยเหลือด้วยกันนะครับอยากเป็นจิตอาสาเนี่ยครับก็ เดี๋ยวจะเปิดช่องทางสมัครเข้ามาเพื่อให้ช่วยเหลือกันนะครับนะจะได้ช่วยกันดูแลผู้ป่วยนะครับ ก็ ส่วนตัวไม่อยากให้มองว่าเป็นการทำงานที่มันข้ามหน้าข้ามตารัฐบาลหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะอย่างที่แจ้งไป ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับว่าทุกคนที่ทำงานอยู่ตอนนี้นะครับที่เป็นชนชั้นปฏิบัติการเนี่ยครับเขาทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วแล้วก็เหนื่อยมากแล้วนะครับแต่เพียงแค่เหมือนตอนนี้แบบ ความต้องการในการรักษานะครับมันเกิน capacity ที่เขาสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นลิศก็เลยคิดว่า เข้ามาอยู่ตรงจุดนี้แหละนะครับ ที่ จะ ช่วยได้เท่าที่ช่วยอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้คิดคำพูดสวยๆไม่เป็นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเลยแล้วเดี๋ยวเปิดช่องทางต่างๆให้ทุกคน ได้กระจายข่าวไปแล้วก็ ให้ติดต่อเข้ามานะครับที่นี่นะครับเนาะ ทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเนาะนะครับเดี๋ยวเราก็จะพยายาม ช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ก็ฝากไว้นิดนึงว่า เราอาจจะไม่ได้มีระบบที่เป็นระบบการจัดการที่ไฮเทคหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ยังใช้ระบบ Excel ธรรมดาอยู่นะครับแต่ก็อย่างน้อยนะครับก็คือมีหมอติดตามอาการนะครับมีหมอช่วยติดตามอาการก็เรียกว่าก็ยังอุ่นใจกว่า นะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวลิจะไปรวบรวมเพื่อนๆหมอฤทธิ์ด้วยกันนะครับรวมถึง คนที่เป็นจริงๆไม่ต้องหมอหรือว่ามีความรู้ทางการแพทย์เนี่ยมาช่วยเหลือกันก็ได้นะครับในตอนนี้นะครับเนาะเดี๋ยวไปรวบรวมมาอีกทีนึงนะครับ โอเค ได้ก็เดี๋ยวถ้านั้นเดี๋ยวเริ่มทำงานกันไปเลยละกันเนาะตอนนี้ ก็ คิดว่าช่องทางก็คือจะเป็น ใน LINE แอดนะครับใน LINE แอดเนาะแล้ว ก็ ใน ไอเนี้ยในเขาเรียกอะไร Facebook นะครับในเพจ Facebook อันนี้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามีแอดมินที่จะช่วยตอบได้เยอะแค่ไหนนะครับเนาะแล้วก็ดูว่าแบบคนที่ส่งความช่วยเหลือเข้ามาเนี่ยมันจะเยอะแค่ไหนนะครับ เริ่มจากก็เดี๋ยวรวบรวมจากคนใกล้ตัวนี้ก่อนนะครับให้มาช่วยกันนะครับ คือต้องบอกว่าอย่างนี้นะ คือสำหรับ โควิดนะฮะ สำหรับคนที่ เป็นแค่เคสเขียวเงี้ยครับ ก็โอเคเราทำ HI ได้สบายมากนะครับไม่ต้องมีแพทย์ดูแลก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งแต่เป็นคนที่เป็นเคสเหลืองขึ้นมาเนี่ยนะครับเนาะ คือสมมุติว่าเคสเหลืองเนี่ย เขามีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วอันนี้ไม่ได้พูดให้กลัวหรือว่า กลัวไปก่อนนะครับแต่ว่าจะบอกว่าบางคนเนี่ยมีโรคประจำตัวหรือว่า มีภาวะแทรกซ้อนที่ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าใครได้รับการช่วยเหลือเร็วหรือว่าได้รับยาก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็มีโอกาสรอดชีวิตที่จะสูงขึ้นก็หวังว่าไอ้สิ่งที่เราพยายามทำเล็กๆน้อยๆตรงนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ลดอัตราการตายลงได้นะครับ จากการที่คนบางทีเข้าไม่ถึง ระบบการรักษานะครับแต่ถ้าใครแบบเอ้ยติดต่อเรามาก่อนแล้วเราช่วยเหลือไปก่อนแล้วระหว่างรอเนี่ยระหว่างรอปุ๊บแล้วได้เตียงมาอีก2วัน 2 วัน 3 วันข้างหน้าโอเคเราก็จะได้ส่งต่อให้เขานะครับแล้วก็ไม่ได้กะว่าจะรับดูแลจนเสร็จครบ14วันแต่ถ้าใครครบ14วันแล้วยังไม่มีเตียงอยู่ดีนะครับก็รับดูแลได้นะครับเนาะ ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยว พูดเป็นคำพูดไม่ค่อยถนัดแต่เดี๋ยวพิมพ์เป็นแบบอินโฟกราฟิกลงไปให้ทุกคนช่วยดูละกันเนาะนะครับให้คนอ่านเข้าใจง่ายละกันเนาะ นะครับ เดี๋ยว น่าจะต้องเปิด LINE แอดก่อน เปิด LINE แอด ทีนี้ ใช่เปิด LINE แอดก่อน ค่อยไปหามือถือมาเปิดก็ได้ ก็อยากฝากนะว่าคิดว่าต้องการอาสาสมัครนะครับทุกคนเนาะไม่มีเงินจ่ายนะครับเพราะว่าลิศก็เอาทุนตัวเองออกเหมือนกันนะครับยังไม่มีบัญชีรับบริจาคอะไรด้วยนะครับตอนนี้เพราะว่าเปิดไม่เป็นนะครับ เปิดไม่เป็นแต่ว่าก็เดี๋ยวช่วยจากเงินตัวเองก่อนนะครับตอนนี้ นะครับถ้ามันไปใหญ่มากแล้วแบบมันต้องการ เงินสูงมากจนลิศแบบไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะมาแจ้งนะครับทุกคน มีปะมีบัญชีที่เปิดได้ไหม
บัญชีคือจะเปิดอีก
อ๋อเหรอเปิดเป็น LINE แอดใช่ไหมเออ ได้เปิดไปก่อนเลยก็ได้
ใช่
เปิดเป็นช่องทาง LINE แอด จริงๆเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดตอนไลฟ์เสร็จแล้วก็ค่อยมาแจ้งทีเดียวก็ได้แล้วก็ใส่ QR code ขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ไปทำอันนี้ก่อน ไปทำเป็น เขาเรียกนะ pattern ให้แอดมินรับเคสอะ
อือฮึ
มีช่องวันที่รับแจ้ง มีชื่อคำนำหน้าชื่อสกุล เพศ อายุ เบอร์โทรติดต่อ
อือฮึ
ที่อยู่ แล้วก็จังหวัด แยกจังหวัดออกมา ที่อยู่จังหวัด
อืม
แล้วก็ ประวัติผลการตรวจ ยืนยันผลการตรวจ แล้วก็ เขา ให้ลงประวัติว่าเขาติดต่อใครไปแล้วบ้าง แบบสิ่งที่คนที่เขาติดต่อไปแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ ช่องอีกช่องหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดได้รับแบบประมาณว่าช่องทางที่เขาติดต่อไปแล้วอ่ะได้รับการติดต่อกลับหรือยัง ถ้าได้รับการติดต่อกลับแล้วก็คือเราก็ส่งต่อแล้วก็หมดหน้าที่เรา แล้วก็ แบ่งเลเวลความรุนแรง ชื่อช่องว่าความรุนแรง ก็เป็นสีเขียวเหลืองอ่อนเหลืองเข้มแดงส้ม
อือฮึ
อือฮึ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งก็คือ ต้องการเตียงอันนี้พวกนี้เรากรอกเองต้องการเตียงหรือเปล่า เป็นสถานะเตียงแบบต้องการไม่ต้องการ ใช่ แล้วเดี๋ยวทำเป็น pattern ในไลน์อ่ะแล้วก็ลงพวกเนี้ยให้เขากรอก ให้คนไข้กรอกมาแล้วก็ เราทำพิมพ์ใส่ Excel คือของลิดอะ จะบอกว่าไงดี คือของลิดอะจะรับมาก่อนนะครับรับมาก่อนเพื่อดูก่อนระหว่างที่เขารอติดต่อนะครับ ถ้าติดต่อได้ เราก็ส่งต่อไปนะครับ สมมติว่ามียาอะไรที่จ่ายซ้ำซ้อน ที่เราจ่ายไปแล้วนะครับ เราก็จะเอา ประวัติยาที่เราจ่ายให้แล้วก็ได้รับนะครับ ส่งต่อให้ได้นะครับส่งต่อให้กับทางสปสช.ที่ดูแลต่อได้นะครับ ซึ่ง ของฤทธิ์อะ บอกตรงๆนะคือ ฤทธิ์เป็นหมอเนาะแล้วฤทธิ์ก็ มีแค่ connection ทางด้านหมอนะครับฤทธิ์ไม่ได้มี connection กับทางรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฤทธิ์หามาได้คือฤทธิ์หายามาได้นะครับหายาในการช่วยเหลือมาได้นะครับ หายาในการช่วยเหลือมาได้ แล้วก็ เตียงเนี่ย ถ้าเอาตรงๆฤทธิ์หาไม่ได้นะครับฤทธิ์หาให้ไม่ได้แต่ว่าฤทธิ์ส่งต่อ เพื่อเข้าไปรอคิวรับเตียงได้ นะครับคือเมื่อวานเนี่ยเพิ่งคุยกับพี่แอร์พันธิลานะครับพี่แอร์คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากตอนแรกอะพี่แอร์พันธิลา เขาโทรมาปรึกษาเรื่องเคสเขาบอกว่าเฮ้ยนี่จริงๆอะเขาเปิดรับทำ ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดแล้วแบบ แค่เขาบอกว่าแค่เขาเปิดเป็นแบบ IG เล็กๆอ่ะตอนนี้ความต้องการในการช่วยเหลือของเขาอ่ะที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยประมาณ 3,000-4,000 คนเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้มันเกินที่เขาจะรับมือไหวแล้วเพราะว่าทีมงานเขามีอยู่ประมาณ10คนประมาณนี้แล้วก็บางทีบางคนเนี่ยมีอาการหนักหรือว่า แบบ ติดต่อพยายามติดต่อหน่วยงานแล้วเขาก็ยังติดต่อไม่ได้จริงๆซึ่งลิก็ฟังมาด้วยว่าเอ้ย มันก็ฟังดูหนักเนาะแล้วบวกกับข่าวที่เห็นนะครับเห็นข่าวว่าแบบมีคนนอนตายข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แสดงว่ามันก็เกินการรับมือแล้วนะครับแล้วก็เลยไปดูตามเพจที่เขาช่วยเหลือต่างๆนะครับในคอมเมนต์ต่างๆก็จะส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าติดต่อไปแล้วแต่ว่าแล้วก็ยังรอการติดต่อกลับมาอยู่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งโอเคลิก็เลยว่า ถ้างั้นก็เอาตรงนี้แหละวะที่จะช่วยได้ก็คือ ระหว่างรอเดี๋ยวลิศดูเองนะครับระหว่างรอลิศดูเองไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ป่วยที่มีเงินน่ะที่แบบไม่ได้ยากไร้หรือว่ามีเงินอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ เขาเรียกอะไรนะแบบอยากให้ลิศดูแลแต่ว่าเขาเรียกอะไรนะแบบช่วยเหลือก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่คนที่ยากไร้เราไม่คิดเงินเลยนะครับ ไม่คิดเงินเลย นะครับก็เดี๋ยวลิศออกเองนะครับ ถ้าออกไม่ไหวแล้วต้องการคนช่วย ก็เดี๋ยวมาขอความช่วยเหลืออีกทีหนึ่งนะครับ มีคนแนะนำว่าขอประวัติวัคซีนด้วย คุณจูนเมื่อกี้เพิ่มขอประวัติวัคซีนด้วยวัคซีนแพ้ยา โรคประจำตัวเราก็ยังไม่ได้กรอกเนาะ ก็เดี๋ยวรีบไปรวบรวมทีมแพทย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเซตระบบขึ้นมานะครับเป็นระบบง่ายๆนะครับระบบออนไลน์นะครับวิดีโอคอลประมาณนี้นะครับใช้ไลน์นะครับ แล้วก็ หาแอดมินนะครับหาคนที่อาจจะไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์นะครับแต่ว่ามีจิตใจที่อยากช่วยเหลือกันนะครับก็เข้ามาร่วมทีมกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะเปิดช่องทางกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ น่าจะชี้แจงประมาณนี้นะครับวันนี้ เนาะ ทำอันนี้ให้เขาลงทะเบียนด้วยว่าแบบ เดี๋ยวไอ้ว่าเปิดไลน์แยกมาใช่ไหมให้เขาลงทะเบียนด้วยว่า คนนี้ แบบอาสาเข้ามาเป็นแอดมิน อาสาเข้ามาเป็นทีมแพทย์แล้วก็เดี๋ยวเราลงทะเบียนไว้ แล้วก็อาจจะแบบว่าขอชื่อขอรูปเขาอะไรเงี้ยแบบตอนจบโปรเจกต์แล้วอาจจะลงขอบคุณเขาอะไรเงี้ย เพราะเราไม่มีเงินให้ อาจจะลงขอบคุณเขาอะไรประมาณนี้ว่าแบบมีน้ำใจช่วยอะไรเงี้ย โอเค งั้นก็น่าจะประมาณนี้วันนี้แล้วเดี๋ยวรีบไปดำเนินการแล้วก็ ช่องทางต่างๆนะครับจะแจ้งภายใน วันนี้ละกันนะครับเนาะ โอเค ครับงั้นก็ปิดไลฟ์นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวระหว่างนี้จะมา ชี้แจงเรื่อยๆนะครับแล้ว ก็ โพสต์อัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณครับ ปิดยังไงอ่ะอ๋อ finish อ่ะ
Finish แล้วก็ save